สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ย แล้วก็ครอบครัวตัวกลมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาชมฉากพิเศษเบื้องหลังการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับกระรอกสวนของยายตุ๋ย ซึ่งยายตุ๋ยขอบอกก่อนนะคะว่าภาพที่ถ่ายมาอาจจะรางๆ อาจจะมองไม่ชัด ก็อย่างที่ยายตุ๋ยเคยพูดไปว่ายายตุ๋ยนั่งอยู่ในห้อง แล้วก็มีกระจกกั้นกลาง ระหว่างตัวยายตุ๋ยแล้วก็กระรอกนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นยายตุ๋ยก็นั่งเล่นอยู่ตรงโซฟา ปรากฏว่าเจ้ากระรอกก็ยังมาหาอาหารกินอีก ยายตุ๋ยก็เลยนั่งจ้อง ก็เลยถ่ายวิดีโอให้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือนี่ไงยายตุ๋ยนั่งอยู่ในห้องแล้วก็นั่งจ้องกับเขาอยู่อย่างนี้ คือเขาไม่กลัวยายตุ๋ยนะคะ ยายตุ๋ยก็ตั้งกล้องเอาไว้ แล้วก็มองให้เห็นหัวยายตุ๋ยเนี่ย ให้รู้ว่ายายตุ๋ยเนี่ยอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็นั่งมองกระรอก ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้กลัวยายตุ๋ยหรอกค่ะ ปกติแล้วยายตุ๋ยก็จะยืนถือกล้อง แล้วก็ยืนชิดกับกระจก ถ่ายวิดีโอตอนที่กระรอกกำลังกินอาหาร ซึ่งเขาก็ไม่ได้กลัวค่ะ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ายายตุ๋ยคงทำอะไรเขาไม่ได้แน่ๆ เพราะว่ามีกระจกกั้นกลางนั่นเอง <laughs> ที่เขายังกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าอาหารที่อยู่ในกล่องยังมีเหลือ และตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:30 นะคะ กระรอกก็ยังหาอาหารกิน เพราะว่าเขายังมีอาหารที่หลงเหลืออยู่ในกล่องนั่นเอง และหลังจากอาหารหมดกล่อง เขาก็จะกลับบ้านแยกย้ายกันขึ้นนอนบนต้นไม้ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน และก็ตอนเช้า เขาก็จะมานั่งรอยายตุ๋ยว่าเมื่อไหร่น้อยายตุ๋ยจะถืออาหารออกมาให้เขาสักที และยายตุ๋ยก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มีความผูกพันกับกระรอกขึ้นทุกวันทุกวันนะพี่น้องจ๋า ไปไหนไกลถ้าไม่ได้ให้อาหารกระรอก ยายตุ๋ยก็จะนึกถึงพวกเขา และยายตุ๋ยก็เชื่อว่าเขาก็ต้องนั่งรออาหารจากยายตุ๋ยเหมือนกัน เพราะว่าทุกๆเช้ายายตุ๋ยจะเห็นเขากระโดดไปกระโดดมาตรงพุ่มไม้ และหลังจากที่ยายตุ๋ยเอาอาหารมาวาง ยังไม่ถึง10นาที เขาก็กรูกันเข้ามากินอาหารเหมือนทุกวันเลยค่ะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ กระรอกนี้จะกินอาหารได้ตลอดเวลาถ้ามีอะไรให้เขากิน มีใครเคยได้ยินเสียงกระรอกร้องไหมคะ เมื่อก่อนนี้ยายตุ๋ยได้ยินเสียงร้อง นึกว่าเสียงนก ปรากฏว่าไม่ใช่ ตามไปตามมา ไปเจอตัวกระรอก เสียงดังมากๆเลยค่ะ แต่พักนี้ยังไม่ได้ยินเสียงยายตุ๋ยคิดว่าน่าจะเป็นเสียงร้อง ร้องดังๆ ช่วงที่เขากำลังผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้ายายตุ๋ยได้ยินเสียงอีกครั้ง เดี๋ยวจะอัดมาให้ชมนะคะ เสียงดังจนแสบหูเลยค่ะ และยายตุ๋ยกำลังคิดว่าจะเอากล้องไปแขวนไว้ข้างนอก ฟังเสียงตอนที่เขากินอาหาร เดี๋ยวจะลองดู ถ้าเขาไม่กัดกล้องยายตุ๋ยเสียก่อน และที่กำลังกินอาหารอยู่นี้ก็คือเจ้าอ้วนนั่นเอง เจ้าอ้วนบอกว่าขอบคุณมากนะครับ แม่ๆทั้งหลายที่มาชมพวกผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ พวกผมจะมาให้ความสุขกับแม่ๆทุกคนทุกวันเลยครับ ติดตามรับชมพวกผมในคลิปต่อๆไปนะครับแม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ